ทำงาน แปด ปีนายจ้างบอกให้เขียนใบสมัครใหม่ บอกว่าใบสมัครเก่าหาย เราจะเขียนดีไหมคะ เขียนได้ค่ะ แต่ว่ามีข้อที่คุณต้องระวัง เราอาจจะเสียสิทธิ์ไปโดยไม่รู้ตัว แล้วก็เรียกร้องอะไรไม่ได้ด้วยพลอยสรุปให้ฟังใน Law Clear หนึ่งนาทีค่ะ สิ่งที่จะต้องระวังและมันเป็นสิทธิ์ของเราที่ต้องรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุด แล้วก็ต้องสังเกตให้ดีที่สุดเลยนะคะ นั่นคือข้อมูลที่เขียนในใบสมัครนั้น วันเริ่มงานของเราจะนับหนึ่งใหม่ไม่ได้นะคะ ก็จะต้องเป็นวันแรกที่เราเริ่มทำงาน เพราะถ้าเราไปเขียนเริ่มนับหนึ่งใหม่นั่นแปลว่าสิทธิ์ของเราตามกฎหมายที่เราได้สิทธิ์จากการที่เราทำงาน แปด ปีนั้นหายไปเลยนะคะ เมื่อเราเขียนใบสมัครใหม่ ก็ต้องระวัง เพราะว่าข้อมูลที่ใส่นั้นจะต้องเป็นข้อมูลเดิมจากการที่เราทำงานที่นี่มาครบ แปด ปีแล้ว โดยเฉพาะวันที่เริ่มงาน เพราะถ้าเราพลาดตรงนี้ไปนิดเดียว สิทธิ์ตามกฎหมายของเราหายไปเยอะมากเลยนะคะ ต้องระวังให้ดีเลยค่ะ รู้กฎหมายแรงงานใน หนึ่ง นาที ฝากติดตาม Law Clear ด้วยนะคะ